มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันอีกแล้ว มื้อนี้เฮ็ดแบบซุปผักแบบลาวๆ กับนี่แจ่วของครูจุ๋ย หรือว่ากินแซ่บแบบนัวๆ แล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้มาสองกระปุก จะมีแบบสุกกับแบบดิบด้วยพี่น้อง มื้อนี้สิมากินจ้ำแจ่วแซ่บๆ ไป สิไปแกะให้เบิ่ง นี่ผักโตนใส่ถ้วย สำหรับผู้ใดที่สนจิตสนใจเด้อพี่น้องเด้อนี่ แจ่วบักกอกครูจุ๋ย ไปกดเอาได้ในตะกร้าสีเหลืองต่อๆ แหวนเพชรพี่น้อง มาจ้ำนำกันมื้อนี้ แซ่บนัวอีหลี
ได้ไปกินอยู่
อ๋อ ก็เห็นเพิ่นกินเนาะ แกะจังได
มันหยุดก่อนได้ไหม
ได้
สู้ก่อน
มาพี่น้อง นี่แบบดิบ เปิดถุงออกมาก็รู้สึกว่าหอมหอม หอมคักเธอ
แบบดิบมีตัวด้วยอะเธอ
ใช่ มีแบบสุกก็มีเออ
เนาะ
เธอไม่ได้ดูเหรอ
เอาแบบสุกทำไมมีตัว
ไม่มี ไม่ดูอะ เดี๋ยวลองเบิ่ง
ฉันว่าข้าวน้อยอะ
อีหลีเตะ
มันไม่อิ่มเลย
มาเบิ่งแบบสุกนำกันพี่น้อง เพิ่นแพ็กเกจเพิ่นแพ็คมาอย่างดี มิดชิด บ่เหี่ยวออกจากถุงเลยเด้ นี่ขออนุญาต
อันนี้แบบสุก
แบบสุกก็บ่ค่อยต่างกันดอก แต่ว่าเพิ่นก็สิปิดฝาแบบแยกแบบชัดเจนมาให้ มีไหม มีไหม มี บ่มี
แบบสุกต้องไม่มีตัวสิ
ใช่ไหม เออ
ถ้าแบบสุกมีตัวก็
ฉันจำผิด
เออ แบบสุกไม่มีตัวนะคะ แต่ว่าก็เป็นปลาร้านะคะ
ปลาร้าคือกัน เพราะว่าแบบสุกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ฉันมักแบบนี้เวลาฉันมัก
เอาตัวโซ เอาตัวโซ
ปลาแดกปลาขี้เดือดอย่างดีเด้
โอ้ จับสองมือเถอะ จานมันไหล เออ
สีปลาแดกนี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ อันนี้แบบดิบ
เอาไหม
อันนี้แบบดิบ ปลาแดกปลาขี้เดือดอย่างดีพี่น้อง สีหอมๆ อันนี้แบบสุก บ่มีโตเด้อแบบสุกพี่น้อง ต่างกันหม่องนี้ล่ะ มักแบบใดก็ไปกดเอาได้ ตะกร้าสีเหลืองต่อๆ แหวนเพชรพี่น้อง ได้กินกันนัวละ จำคำแรกก่อน
รสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวจำคำแรกก่อน คุยเลยเด้ ฉันเห็นเพิ่นคุย โอ้ย คุยบ่ติด
เอาปลาโชว์แน่
ตัวปลา
สูงไป เอา
นี่ ตัวปลาจีเดือดตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นี่ นี่
แบบบ้านๆ เลยอะ
เออ แจ่วบ้านๆ เฮานี่แหละ กินกับผักกับปลา
พิกัดที่ไหนนะ
พิกัดตะกร้าสีเหลืองต่อๆ แหวนเพชร เบิ่ง จำแล้ว
ว้าว
ชิมก่อน นัวหอม บ้านๆ แฮง
ดี
รสชาติแบบบ้านๆ นัว กินกับนึ่งปลา กินกับ โอ้ย ตกตกตก กินกับนึ่งปลา กินกับผักจังซี่ก็แล้วครับ เขาเบิ่ง ประจำแบบสุก
การกินหมดแล้วครึ่งซอง
ประจำมาคุยเลย
เดี๋ยว อันนี้อะไรนะ
แบบสุก
แบบสุกก็ตะกร้าเหลืองเหมือนเดิมค่ะ
ตะกร้าเหลือง ตะกร้าแบบนี้ด้วยพี่น้อง ของเพิ่นแซ่บอีหลีเถอะ
นะ ขอชิมบ้างได้ไหม
รับรอง จำเลยค่ะ อร่อยมาก สุดยอด อร่อย
อร่อยเนาะ ไม่หวาน
พอดีอ่ะ ไม่เค็ม ไม่เค็ม แล้วก็ไม่เผ็ดมาก สำหรับคุยพอดี
ชิมอันนี้หน่อยนะ
กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ กับซุปผักแบบลาวเลยพี่น้อง อร่อยทั้งสอง
ไม่ต่างกันเลย
ใช่ ต่างแค่สุกกับดิบ ชิมปลาแดก ชิมปลาแดก เนื้อปลาแดก ใบเขา
ไป
คุยผัก โอ้ย สุดยอด โอ้ ผัก ปลาแดกนัวแฮง ดูนะ เขาว่าแค่อันนี้กับอันนี้ก็แล้วครับเขาแบบ อย่าลืมนะพี่น้อง ปลาแดก กิน เอ้ย อะไรวะ กินแซ่บแบบนัว
ๆ ครู่จุ๋ย
ปลาแดกครู่จุ๋ย แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ สมคำล่ำลืออีหลี สีกอีกก่อน มักแต่ได้สีกตอนปลาแดกนะ ไป คุยผัก